เก่าเม e iPhone, ื ổ, ổ. Ưa, e ่อบันเอาไอโฟน12 Pro Max เมื่อเอา14 Pro Max มาให้ใส่ <á. S 2> และเบอร์เรือขกามูงขอมูลมันเลยติดอ,อยู่พอดีตอนที่ใส่อนั่นเดียนี่ก็โทรศัพท์หลองใส่บ่าวฝั่งลาวเราบ่าวบอย14 Pro Max ครับ ทำมนี้เงินซื้อต้องนอนไปนน้พอมันบ่ลยถ้าใส่เอ2 3ข้าวเลยพอวางนึกต่อไปต่อมารุดจะาหัวกัน ปูนคอยปูนร้อนร้อนร้อนโอ้สวยหนาเหืเสยหนาหนาน้องยครับ <c oughs> <laughs> อยากอยากกินน้ำเย็นซางอยากกินน้ำเย็นไปเลยห่อแตงซางอยากกินน้ำเย็นนะสันน้ำอยู่ในน้องนต่ว่าได้เย็นวะหนาวก็อยากกินน้ำเย็นซางว่าลมวุลมวุ่นอยู่กระจุบอยากกินน้ำเย็นไ นาำเย็นกับผมมีแล้วผมได้ซื้อเข้ามามีแต่น้ำหนาเย็นแหละซื้อเข้ามาฮันเด้ ักอหมจริงจริงเราสาั่ง3มเมตรกับเรือเอพื่อแล้วใหม่นีน่เนาะมันถักบ่มี3ามเมตรไม่สี่ปดได้มีสมเมตรนะเดกไูปเอาจุกยมันไม่เอาาบาลูกูมไม่บาลั

Rồi, bây là cái Hoa, mình สบายด,ดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีนครับแจงเบิร์ดสุขุสุคนเบิร์ดสุมองสุบอนได้เป็นน้องเด้อพ่อพ่อคข้าช่องยูทูบบาราบ้าเพิร์นด้วยก่อนไปดูสบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อวันที่สองเนาะเอา้ากดยังองไไหรือเปล่าลูกชายมานำเลยมันนี่มาได้เขาองค์เฮียนเนาะเลยมานำเพราะว่าคู่เป็นแจงมาแจงมาส่า แบบแจ้งมาสวยเนี่ยแจ้งน้อยก็เลยพามานำแล้วเนาะมา,ามเที่ยวโรงเรียนเพราะว่ามือในพักเด้อคู่เป็นร่วมกันปัญจานมาโรงเรียนปกติอยู่สันน้ำลูกสบายดีสไปดิปลาลูกนั่งเลนเ่นเดิมมือในจะดื้อเด้อเพราะว่าลูกนั่งแดงกับพนักสืบหยุดอกมือีนเน,น,นาะน้าสิไปโรงเรียนพืน่อแล้วปู่น้ำายาครับเพื่อ มาเบรดเบิร์กของน้องของ,ของน้ำและก็เฮือนขัวแล้วเนาะไปหอดไซแหละของบ้านโมเดมาว้านีีบ่ได้มาย่ำเด้อพี่น้องเด้อค่าโซง่าซากนี่ก็ยังบ่เพียงพอเด้อเนาะยังมาได้ได้ไดาราคาหมื่นหกปุ๊บเฮ็ดจังได๋ละบาทน,นี่สิได้ใช่ครับเนาะบ้าน้องน้ำบัดมาเบิ่งมื้อนี้บัดอืมคือดำเนินการไปได้เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยของน้ำเนี่ยเงินใส่มาจ่ายเขา้าไป เอฟซีบุรักรุยนใหญ่เจดีจะเจบุญสอยิจาลนานี่เด้อนะเอซนางแดงบาแตงอะไรคนที่มักอะก็ซื้นสอบซื้นสมเขาในความดุมันขยันของเขาอะไรเนาะปะบรรห่างว่ากหากแซก็ติดตามมีน้องไปบึงไปสมนกันเนาะแเดยกันอย่าลงมาเล่น คิดดีมอยู่ตลางเดอ้ออะคือเห็นว่ากระครองเคลื่อนไปทางน,นั่นแหละนอนอยู่ในเพื่อนสมมติจะหามหน้ามาเลยใช่ไหมน้องโอ้หามหน้ามาให้ยซ่างนะบอ ทงข้าเนี่ยพอดีแง่กันเลยเนะา,สาะสบายดีเด้อดส่างเด้อเอาสบายดีหอ่ออันที่เหมือนี่บ่ได้ห่อนตี่คือว่าลมอยู่เนาะแล้วละอะไรบ่เบียกงานเบียกดองแล้วเบิดแหละเ,เลนาะโอ้ยังชิมีอีกบ่ โมบิดเนาะงานดองงานงานดองงานหะหาเงินหน่อยแล้วโลหลดจะน้อกระทืบคิ้วเจ้าเหือกันแหละมีลูกสาวอยู่สองคนนี่เบิงสิบินางแเป็นยัง Ô! Ô, cứu mọi dù thương thì bạn này. Born nàng đấy. Ni này này bò hết yunay. ăn me này Tell me yunay. แอาลูกนอนบอรดวเนี่ดเลยเก็บเนียเก็บห้องสิบปศักดผาแล้วว่าเ็นบารามาเลยเรียกห้องอย่างเก็บเลยสินบะสิลปสักเสื้อ ไ,ได้นี่เห็นกล่องเห็นอะไรโอ้ีหลืลอเยปากัดไปไป เาบนสนังนี่นอนเดี๋ยวมันก็ตื่นเอลนงทำตาเรห่กันเ้ ก็น่าสิแล้วเนาะขึ้นโค้งคิดว่าแล้วว่ามัอน,นี่ขึ้นโคงน้โคงบ่สร้าง,งแล้วเนาะเป็นได้ลูกนั่ง้อยนะเศร้าแล้วบ่เาแล้วเออเลิปเลยนลนเลยนาะ,นนะพอยแลย้วเนาะว่าแหละมันลายอันไล่แนวแน่บ่จัก ปลอดภัยเลยแห,หละเนาะลูกนางลอยก็นเนีเพราะว่ามี FC เอฟซีเพิ่งทาม,มาอยู่ <Hello. S 1> ให้เขาไปหาไปอัปเดตเบอง์ไฮแน่หรือว่าโทรถามเบอง์ไฮแน่เอาบัตรผมมีเบอร์เขาโทรศัพท์เครื่องเกา่าอ่ามันติดอยู่ในเครื่องเก่าพี่น้องไอ้เนาะเครื่องเก่าบัตรน้อ,นองทรายอเมื่อนะเนาะเพราะว่าเขามาเปลี่ยนโทรศัพท์ใหนน้เนาะมาฟังลเล่า,าละเอาเครื่องใหม่มาเปลี่ยนให้เขาแต่ว่า เฮดขั่วกับห้องหน้ามันก็สิบังกันหน่ยจักหน่อยเนาะอยากบังมุมหน่ยจักหน่อยถ้าว่าเฮดแบบบ่บังเนี่ยเออมันก็สิเออมันก็สิเด่นเนาะมันก็สิงามเนี่ยมันบังเฮดขั่วห้องหนึ่งแต่ก็บอกเป็นยังพี่น้องไว้ไปเบิ่งก่อนก็ใส่ใหม่ถะแนงเป็นเนี่ยท่านป่นเป็นใส่แบบได้ใหม่ ใส่แนวตั้งเลยใส่ตามตัวหลักตใหญ่พื้นบ่อปิดซีบอ่ะจะน้อยนั่งานนั่งเต็มนางตาเป็นสาวบัดเห็ดอ่าไม่ละแนงเป็นปองกับปูปงอยู่เนี่ยฮะหนุ่มๆมาส่องมืงเห็ดอย่างไ <c oughs> รฮะนนะ <c oughs> สบายดีซกัก <c oughs> เจ้าตอบด้วยหนุ่มๆมาส่องมือเท้าดิเห็ดในไรเนี่ยทีแก้ไขครในไรที่ซองได้ไหรืว่าะไรมันซูมอยู่เนาะ โอ้เอบ่มีวางเด้อบาวแ่งยันมีผูบ่าวมาสองนะสันตัวนี้ยังจะได้ปูนอุดอย่ที่บอกในแนี่สองอันนี้มานี่นี่ โบได้โบได้อุดบอ,อ,อ,อเ,เห็ดเป็นปอกนี่เลยจะบ,บ่อสองล่มเลยลว,ว้าดอกคือเห็ดแนวนั้นคือโบก่อปูนอุดไปเลยสองล่มมันก็นเลือเฟือแล้วตัวทั้งมันบ่ง,งามบ่ง,งามเลยเห็ดน,นั่นนี่บ่ง,งามดัชชั่นตัวนี้นะเขอบมันหวัว มันจุไม่นนี้เเลยก็สิไปช่องในช่องทำการเรียบเฟื่อแล้วเสื้อคอยโลดมันง่ามต่างกัน,นทั้งนี้ได้สะเสร็จในได้กอขึ้้สามไดสามนีบ่บอ Mà được khung mạnh bỏ Bà. Không mày lơi Không mày lơi đấy Thằng này này Đơ Có cái khung mày là đấy Thôi bà, bà. สองลมเฮา e. มันเรือเฟือแล้วเนี่ยมันสีงามต่างกันได้เจ้าเสือขรรลดเดี๋ยวผู้ใหญ่เิ่นเบิงอยู่เพิ่นก็ต้องคุ้งกันแล้วนี่ทางนี้คือกันมันสีมันสีต่ำนะทางนี้เอกไปยังออกไปยังยัง งานเฮาบ่อนแล้วเนาะเฮายังอันบ่แม่นสิเก็บงาน่ยังก่อได้ต่อ พอว่าข้างในเราบริษัทเลยมีแต่จะอุดดูดูดูดอุดขึ้นไปเลยเรต้องห้มันเป็นหู้นี่นะมันเป็นหลองเป็นสองแบบนี้เอาซาบแต่ข้างนอกอันนี้คือเอาเห็ดตามผู้ใหญ่กันเด้อแต่มันก็จะมีกระซางดอกคนที่เพิ่นบริอาเงินซอยะนาดและเพิ่นที่เขาเม่นไปอย่างไดเอาสําหรับคนที่ว่าเพื่อนช่วยเขามานะเพี่องเยนาะเพื่อนในซาบแต่ข้างนอกชาแต่ข้างนอกก็คือ และก่อปูนกันมาพวกเศษนี่แหละเนี่ยหยายาบหยาบหยาบยาบยาบใส่กระซ่าปูนใส่นี่บล็อกนี่ก็ทับเอาเสาใหม่มันจะเป็นแนวนี้นี่เนาะเว้ยมันจับเหลี่ยมบ่ได้บ่ มันไปตามแบบไหม่ออค<ร>ันเสาไม่ไม่โค้งก็โค้งไปตามไม้เสาไม้นี่มันสิจับเหลี่ยมมันได้นะเ,ออเวลาเ,าเ,ลเอาเห็ดมันก็สิเป็นแบบนี้แหน่ผิดเราส่วนใหม่เราฮดเสาปูนนี่มันเป็นเหลี่ยมแ้วมันกระง,งามออแบบมันเรียบเลยนะก็ออระสร้างมันบทสิเหลี่ยม ไม่แต่เจ้าแก้ไขตัวนี้แหละเกี่อหวานเนี่ยก่อขันไปให้คุ้งทั้งนี้ก็ติดใหม่นี่เลย,เน,ลยนี่แหะบ่ได้พิษยังแล้วจะเห็ดติ๊กทองเบิ้คแค่มันบวมันบวดคุ้งใหม่มอ่อทาทั้งน้นคือการคุ้งคุ้งเบิดลชีด้านเลยบหม่มมเป็นยัง <laughs> โคเปมบยว่ะนี่ตีขุดจงแหวนมั้นี่ตุนีจงแหวนตัวยังยังตัวมันไม่น้อยเนี่ยัดคอยตัดทิมบ์มันหกได้คลายได้ไหมได้คายอยู่แต่มันจังามได้คิดคลายได้กินยอดมัน ลูกเป็นสาวุูนแล้วตัดตัดตัดถิ่มเบิดนะมันแปนเบิดนี่นะอู้ยมาเก็บไว้เหยียงก่อนอ่าฮอาไม่ปลูกกินหมากคุณมาปลูกแทนผู้ดีกว่าเออเดี๋ยวยังเชียวหมักมงหมักหมวงมากมิแต่ตัดถิ่มเบิดโลดนี่ตนติวนี่ ที่หกที่ซื้อแม่นี่ดอกคายมันเป็นราคาหักกันงามใดมันชีใหญ่พอดีเพราะมันใหญ่หเลยแบบพอดีเก๊ก้าอีกบักลงเท่านี้เพื่อที่ได้ร้านมันต้องระดับท่าส้วยว่ามันแต่หึ่งเลยเนาะมันหลายปีเลยพี่มันต้องสามมันเช้าวันนี้ มันจังจีเป็นราคาอย่ลืม้ามอาลงจ์กคนอ่ะนี่สามคนปะอารมมือเศ้านี้อันนี้ลงวานนี่ยแล้วไปวาเสียนี้ยังลงบาได้มนบอกเห่ได้แล้วมันคุดวานตอนแรกขอวิแล้วบ่ปะนี่ไดประวัติแคุดในได้นะมาผก็ไปเชาะไปถับก็ไปน่แต่ป่ามันกว้าง เต็มจะต้อาปากกว<า>้างโคดเห้เป็นถ้ำไม่ ตรงหน้าเนี่ต้องเทเนาะเทปูนบ่ด้วยยังไงเล่อห่อผุ เอกม่ได้สั่งไ้กอดขึ้นกำหนักรเงียบไปเดินวันน้เป็นยังไงไม่กอดไม่แป คือเป็นงอนงนเปนเนี่ยที่ได้าตูดค่าเขากองังลวคอกเพ่นมติดบองามไหมบองามยากมันบองามมันบองงาม ติดโลดเจ้าเจ้าผ่านไปผ่านมาเจ้าก็โอ้ยปวดท้องในแหวนนี่ก็ได้กันนะอะไปน้องไปตามน่ะเลยเนาะสีเก็บเปลาไปสั่งหนี้ก่อนเนาะมันเงี่ยมันยาวเลยขอบคุณขอบคุณเนฟซีแลละก็พวกเราผู้ใหญ่จะดีเบอร์สุขสุขคนเนาะตาเบิ่งก่อนแบบดพอสิได้สั่งของยังมาเพิ่มบอ

ให้เขาเทปูนมานี่เนาะเลาะมาห้องหน้าห้องน้ำเทเลาะไปหัน่นเนาะมาขายยังก่อนปาอย่างเดียวหนึ่งลอยได้หรือไงปลาอย่างไงปากระบอกหรือว่าปลาหงเอาปลากระปุกเออ,าาเอ,อแน่นละ ้ายอยู่แถวซุยนะเชิปตากระปุกนี่นีเอีพุกกระปุกคือกันนั่นทองเท่ารก็สี่พันบัมานส่างได้เอาอะไรบ่ได้เนวกินอลไรบ่ตอนเที่ยงนย ใช่เนี่ยกินแล้วบอทีมงานสั่งนะหรือว่าจังไรเอาลดเนาะซอยเขาเดเรือทงเดียวหรือเปล่าปลาในใส่ปลาพายนี่บอหรือปลาในใส่โต<อ>เออคอยอยากได้ปลาดุกอะไรนี่บอได้บอปลาดุกเ,ดเออหางแกร่งสิมีเนาะ นี่ละไม้ข่อยเด้อประตูเด้ออันนี้แล้วมีแต่คนได้ทากเป็นเล่ห์ไอ้พูนอะเป็นน้องเลยเนาะช่วยโจ๊กิีไปซ้ำเนี่ยเนาะขอบคุณขอบคุณเย็ซีเด้อเนาะแล้วสบายสบาย